โอเค แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเดิมนะครับ Ragnarok Online นั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์คลาส3นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับผมเซต Judgment นะครับ ซึ่งเป็นเซตหนึ่งที่ Archbishop Adoramus นั้นสามารถนำมาใช้เล่นได้นะครับ แทนเซตหมวกแกะกับ Holy Stick นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ด้วยราคาของหมวกแกะนะครับ แล้วก็ Holy Stick ที่ สูงขึ้นมากๆนะครับ ผมทำให้บางคนนั้นไม่มีงบพอนะครับในการ หามาใช้งานนะครับ ก็วันนี้ก็ เลยถือโอกาสนะครับมาแชร์ ประสบการณ์การใช้งานเซต Judgment ละกันนะครับ เพราะว่าผมก็ลองเอามาใช้ดูสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งที่ เล่นอยู่นะครับ ถ้ามีเวลาเล่นนะก็จะใช้เซตนั้นนะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับผม ก็ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเซต Judgment นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็ตามรูปนะครับผมอันแรก อันที่2นั้นเป็นเซตที่ผมใช้ปกตินะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบด้วยนะครับ โอเคเรามาดูที่กันที่ เซต Judgment ก่อนนะครับผมก็มันประกอบไปด้วย 4 ชิ้นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ เสื้อนะครับ กระบอง ผ้าคลุม แล้วก็รองเท้านะครับผมโดยที่เราจำเป็นจะต้อง ใส่ 4 ส่วนนี้นะครับร่วม พร้อมกันนะครับ มาถึงจะทำให้ กระบองอาวุธของเรานะครับ มัน ได้คุณสมบัติก็คือทำให้อโดรามัสแรงขึ้น 200% นะครับผมก็เยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนเสื้อก่อนละกันนะครับผมก็เสื้อก็คือRobe of Judgment นะครับ ก็ใส่ได้ตอนเลเวล100นะครับผมก็คุณสมบัติทั่วไปของมันก็คือทำให้เราต้านทาน ต่อ monster นะครับ เผ่า demon แล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ demon แล้วก็ undead นะครับ 10% นะครับ แต่ว่า ธาตุอื่นนะครับ นอกเหนือจาก 2 เผ่านี้ก็โดนตีแรงขึ้นอีก 10% นะครับ ดังนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับ ถ้า ใส่เสื้อนี้นะครับไป เก็บเลเวลหรืออะไรเงี้ยที่นะครับ ที่ไม่ใช่ demon หรือ undead นะครับ ก็อาจจะโดนแรงขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือมี Strength บวก1 Int บวก1แล้วก็ M Def บวก10นะครับ แล้วก็เสื้อมันสามารถ ทางชุดเนี้ยครับ มันสามารถเอาไป off ได้นะครับ ที่ อะไรนะหมู่บ้านมอล่านะครับผม ก็อันนี้ผมก็ได้มาเป็น Int 2นะครับ Dex 1แล้วก็ M Def อีก6นะครับ ก็ในส่วนของ ผ้าคลุมละกันนะครับผม Shawl of Judgment นะครับ ก็ ฟรีบวก5นะครับ มีโอกาสไล่โอ skill เจาะเกราะนะครับเลเวล2เนาะ เมื่อถูกโจมตีทางกายภาพหรือเวทมนต์นะครับ ก็คือต้องโดนตีนะมันถึงจะ มีโอกาสไล่ skill ออกมานะครับผม แล้วก็ ถ้าเรามีสูงกว่าก็จะใช้ตามระดับที่เรามีนะครับแล้วก็ ใส่ได้ตั้งแต่เวล100เหมือนกันนะครับแล้วก็มัน off มาได้เหมือนกันเนาะก็ผมก็เป็น int 1นะครับ dex 2แล้วก็ mdef 6นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือShoe of Judgment นะครับก็ทำให้ skill จูเด็กแรงขึ้น 30% แต่ว่ามันก็เพิ่มการใช้ SP ของจูเด็กเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม 40 หน่วยแล้วก็ให้ Max SP อีก 150 นะใส่ได้เวล100เหมือนกันนะครับผมก็ได้ off มาเป็น int 2 dex 2แล้วก็คีบวก5นะครับ และก็สุดท้ายนะครับส่วนที่เป็น พระเอกของงานนะครับนั่นก็คือ Mace of Judgment นะครับ ก็ คุณสมบัติทั่วไปนะครับก็คือMATK บวกมาเลยนะครับ180 Strength บวก2กับ Int บวก2นะครับผมแล้วก็ถ้าใส่คู่กับไอ้3ส่วนก่อนหน้านี้นะครับก็คือเพิ่มความเสียหายต่อธาตุเผ่า Undead แรงขึ้น 30% นะครับและก็ นี่ครับผมความเสียหายจาก skill อโดรามัสแรงขึ้นอีก 200% นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราต้องใช้SP มากขึ้นอีก 30 หน่วยนะครับก็เลยเป็นอาวุธเวล 4 นะอันนี้มันเป็นขั้น 2 นะครับ มันเป็น Mace of Judgment ขั้น 2 นะ ก็ใส่ได้ตั้งแต่ตอนเลเวล 130 นะ ก็ off ได้เหมือนกันนะครับผมก็เป็น off spell 1 spell 1 spell 2 นะครับ dex 3 แล้วก็ใส่การ์ดแม่ชีแลบ5นะครับผม เพื่อเพิ่มความแรงของอโดรามัสเนาะ แต่ว่ากระบองนี้นะครับถ้าสมมติว่าเริ่มมาที่เลเวล100มันก็มี ให้ใช้อยู่นะมันเป็นขั้น1นะครับก็คือนี่นี่ครับผม Mace of Judgment ขั้นแรกนะครับก็MATK เหมือนกันนะครับ180นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่ามันเป็นอาวุธแค่อาวุธเลเวล3นะแล้วก็ off ได้แค่2ช่องนะครับผม ก็ต้องใส่ ครบเซตกับอีก3ส่วนเหมือนกันนะครับมันถึงจะแสดงผลที่ให้อโดรามัสแรงขึ้น 200% นะแล้วก็ใช้ SP มากขึ้นอีก30หน่วยเหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าจะให้ลงทุน อาวุธชิ้นไหนนะครับผมก็แนะนำเขาให้ลงทุน ขั้น2ไปเลยนะครับเพราะว่า มันจะได้คุณสมบัติการตอนใช้การ์ดอันนี้นะครับได้เต็มที่นะครับผม ก็เริ่มมาเลเวล100ก็ใช้อันกระบองอันนี้ไปก่อนนะแล้วก็ เก็บไว้ถึง130นะครับก็ค่อยย้ายไปขั้น2ค่อยไปจริงจังตอนนั้นนะ ถ้าถามว่าราคาที่ผมได้มานะครับไอ้4ส่วนเนี้ยนะมันเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมได้มาจากคุณฝนเนาะก็เขาขายให้ผม20 บาทครับ หรือประมาณ 1.2M นะตอนนั้นราคา M ตอนนั้นประมาณนี้แหละถ้าได้มานะ4ส่วนนะที่เป็นขั้น1นะ 1.2M ส่วนถ้าเป็นขั้น2อันนี้ได้มาไปต่อราคามานะฮะเหลือประมาณพันกว่าๆนะครับผมก็ใช้ยาวๆเหมือนกัน แล้วก็ส่วนอื่นเนาะที่ผมใช้มาก็มี หมวกเซรีนนะครับผมเซรีน ribbon นะครับหมวก10นะมันเป็น off AD 2นะพอดีว่า ผมหา spell นะครับแต่ spell ก็ราคาแพงสุดแพงมากนะครับก็เลยไม่มีงบนะก็เอา AD แล้วกันนะครับผมก็ได้มาไม่เท่าไหร่นะแล้วก็แว่นตาโปลิงเนาะผมก็เอาจาก ตัวหลักเซตหลักมาใช้นะครับปากปลาทองนะครับแล้วก็ ถุงมือเจาะเวทนะครับสองข้างการ์ดใส่การ์ดมาหัวขาดนะครับแล้วก็ เซต Shadow ก็เป็นShadow Bishop ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงทั้ง costume ที่เป็น off หินบิอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ถามว่า ตอนใช้งานมันรู้สึกยังไงมันก็โอเคนะ damage มันก็ได้อยู่นะครับผมไม่ถึงกับแย่นะแต่ว่า ขอเริ่มที่ข้อเสียก่อนละกันนะครับผมข้อเสียของเซตนี้นะครับต้องบอกว่า มันใช้ SP ค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติของ กระบองเนาะมันทำให้อโดรามัสแรงขึ้น 200% ก็จริงนะครับแต่ว่า มันใช้ SP เพิ่มขึ้นอีก30หน่วยนะครับซึ่งมันก็เยอะนะเพราะว่าอโดรามัสยิงปกติเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ที่เคยดูนะครับมันจะใช้ SP ที่ เวล10นะ84หน่วยนะครับผมแล้วก็ พอมาใช้มันโดนเพิ่ม การใช้ SP อีก30เนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะเพราะว่า มันจะทำให้เราว่าเวลาเรายิงครั้งหนึ่งเราต้องใช้ SP ทั้งหมด100กว่าหน่วยนะ114หน่วยเลยนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้เราเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าไปใช้กระบองคาถาอื่นอะไรพวกเนี้ย มันยิงเบาๆนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าก็ต้อง ทำใจนะครับเพราะมันก็ประมาณนี้นะ โอเคข้อเสียอีกอันนึงก็คือมันต้องใช้ ช่องในการใส่ทั้งหมด4ช่องนะครับดังนั้น มันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะในการปรับเปลี่ยนของนะครับสิ่งเดียวที่ยืดหยุ่นได้ก็คือการ off นะครับผมให้ไป off เอา MATK หรือ off in ล้วนอะไรประมาณนี้หรือ Dex ล้วนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง การทำ off เนี่ยผมไม่เคย off นะแต่ผม ไม่ค่อยถนัดเรื่อง สายการ off เท่าไหร่นะครับแต่เห็นเขาบอกว่าถ้าจะเอา MATK นี่ทำยากอยู่นะมัน กว่าจะได้นี่ก็ลากเลือดอยู่นะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าการใช้ off ประมาณนี้ก็ได้นะก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ข้อเสียต่อมาอีกข้อหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆก็คือนี่ครับ โดนเผ่าอื่นตีแรงขึ้นอีก 10% นอกจาก Demon กับ Undead นะก็ถึงบอกว่ามัน เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะก็คือโดนแรงขึ้น 10% ก็หนักอยู่นะครับเวลา เอาง่ายๆว่าเวลาผมไป ฟาร์มนะครับแล้วก็ใช้เซตเนี้ยใน โอกาสเฮมนะครับมันก็ โดนไอตัวหนอนนะครับที่มันอยู่กระสอบเนาะเวลาเราเดินผ่านมันจะ ปรากฏออกมาเนี่ยกัดเนี่ยก็เจ็บอยู่นะครับต้อง ค่อยๆ ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ต้องฝึกทำให้ได้ฝึกการใช้ safety wall บ่อยมากนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มันเป็นคุณสมบัติของเสื้อมาเนาะ ก็ระวังนิดนึงนะครับเวลาใช้เซต Judgment ในการเก็บเลเวลหรือลงดันอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันเป็นธาตุ Darkness ด้วยนะแล้วก็ดูเรื่องของธาตุระบบธาตุดีๆนะครับผม แต่ว่าถ้า ใช้ชุดนี้ไปยืนยิงกับ ไอ้บอสตาเดียวในโอกาสชั้น2นี่ก็โอเคอยู่นะมันก็ช่วยลด damage ที่เราได้รับลงนิด เยอะอยู่พอควรนะครับผม ก็ต่อมาคืออีกข้อเสียหนึ่งที่ เป็นข้อเสียจริงๆเลยมันคือแต่ข้อแรกเนาะก็คือที่มันใช้ SP เยอะเนี่ยก็คือพอเรายิงไปปุ๊บเนี่ย SP คือมันหมดไวมากนะแล้ว พอเราจะเปลี่ยนเซตอย่างผมไม่พกปั๊มนะครับผม พอไม่พกปั๊มปุ๊บ SP เราก็จะไม่พอยิงใช่ไหมเรายิงไปปุ๊บเอา SP หมดเอางงเข้ามายิงไม่ออกนะบางที เวลาเราจะเปลี่ยนเซตนะครับมาใช้Excelion เนาะชุด Excelion 202 ของผมเนี่ยนะ เนี่ยนะ เอามารี SP นะครับผม damage มันจะหายไปชนิดที่แบบว่า ตอนนั้นจากที่ลงกิฟ ดัน Giffen Magic Tournament นะครับ GMT นะตอนยิงกับบอสเฟเรียคือ SP หมดปุ๊บแล้วสลับ เซตมาใช้ไอเนี่ยไอ EX เนี่ยคือแบบ damage หายไปเยอะอยู่นะก็คือจากแบบ ยิงได้ 90,000 90,000 100,000 101,000 อะไรประมาณนี้นะแล้วพอเปลี่ยนชุดปุ๊บอ้าว damage หายหายแบบหายหวบเลยแบบเหลือประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ 40,000 50,000นะครับแบบโอ้ damage หาย <laughs> แต่ก็แลกวัดมันก็ต้องเปลี่ยนจริงเพราะว่า ผมติดเนาะคือไม่ค่อยพกยาปั๊มลงนะครับผมก็ตามนี้นะ ดังนั้นใครจะเล่นเนี่ยแนะนำนะครับหา อะไรนะ small mana potion นะครับพกติดตัวไว้นะครับว่ามันจะได้ฟื้น SP ได้ทันนะครับกดใช้ไปเถอะนะครับแล้วก็หรือจะเป็นยาปั๊มสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบจนตัวจริงๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำเลยก็คือนี่ครับผม ไอเนี่ยที่มันได้จากการใช้ skill ของ บิชอปนะครับเนี่ย นะครับผมแลก SP 30% นะครับผมได้ไอเนี่ย ไอเม็ดเนี้ยนะมา3เม็ดนะครับเก็บไว้เลยนะครับเวลาแบบ SP หมดปุ๊บก็กดไปเลยนะฮะกดทีนึงก็ได้ SP ขึ้นมาจาก15% จาก Max SP นะครับผม เอาไว้ save จริงๆนะ save ได้ มีปั๊มมาบ้างนิดนึงนะครับผมกดไปนะครับ โอเคอ่ะต่อมา ข้อเสียก็น่าจะมีประมาณนี้นะที่ผมเจอก็คือโดนตีเผ่าอื่นตีแรงขึ้นนะครับ SP ใช้มหาศาลจริงๆนะครับ แล้วก็โคนพกปั๊มนะก็อีกอันนึงคือมันไม่ยืดหยุ่นนะ ส่วนชิ้นอื่นนะครับผมก็ ปรับเปลี่ยนได้ตามงบที่มีนะครับ แต่ว่าที่สำคัญจริงๆของเซตนี้ไม่ใช่ทุกเซตนี้หรอกทุกเซตเลยนะครับ ถ้าจะเล่น Bishop Adoramus นะครับ นั่นก็คือเนี่ยครับ เซตShadow อาชีพนะครับ ผมหามาใช้นะครับโดยเฉพาะโล่นะครับ ผมบวกได้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ แต่ราคาก็สูงเอาเรื่องอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมือก็เอาใส่มาให้มัน เข้า combo นะครับจะได้ลด cooldown ลง 1 วินะครับ อาจจะใช้บวก1ก็ได้หรือ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่งบหรือไม่บวกก็ได้นะครับ แล้วก็ costume นะครับ ก็แนะนำว่าเล่น Archbishop Adoramus ก็นะครับ ใช้ Costume of หินบินะครับผมใช้เป็นเซตมันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ลด cooldown เนาะแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะ แต่ที่สำคัญคือลด cooldown 1วินะครับ เพราะว่าพอลด cooldown ปุ๊บมันจะเหลือ ประมาณ 0.5 วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ใช้ไปนะครับ ไม่ต้องใช้ไปอะเก็บหามาใช้ดิหามาใช้ครับแล้วชีวิตจะสบายขึ้นนะครับ เรายิงเบาแต่เรายิงรัว อันเนี้ยมันจะดีกว่าเรายิงแรงแต่เรายิงช้านะครับ ว่าการมาของ Shadow แล้วก็ หิน Archbishop เนี่ยคือทำให้ชีวิต Bishop Adoramus เนี่ยสบายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนหมวกนะครับ ถ้าใครยังไม่มีงบอีกนะครับผมแล้วในส่วนของเซรีริบอนนะก็ไปใช้ลัสโรสนะครับ หรือจะใช้เป็น อะไรสคูลแคปหรือเจมินายคลาวก็ได้นะครับผมหาที่มันบวกเพิ่ม MATK อะไรมานะครับ มาใช้แทนนะครับผมแว่นถ้าไม่มีก็ว่างไว้ก็ได้นะครับ ปากก็เนี่ยครับ ปากปลาทองนี่ก็น่าจะโอเคสุดแล้วมั้งถ้าใช้นะ เพราะว่ามันก็ได้ MATK แล้วก็ All Stat บวก2ด้วยนะ ก็ถุงมือเจาะเวทถ้าใครไม่มีนะครับผมก็ แหวนที่แลกจาก ดัน Giffen Magic Tournament นะครับ ก็ได้นะ2วงแล้วก็ไปหาการ์ดมาหัวขาดใส่แทนก่อนก็ได้นะครับผมหรือ ใครจะเก็บสะสมงบแล้วก็อันเนี้ย ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครแบบว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากได้ damage อยากได้ ไล่ไวนิดนึงอ๋อข้อเสียอันนึงคือมันไล่มันมีไล่แล้วมันมีหลอดนะอย่าลืมนะครับ แล้วก็มันทำให้เราพอมันมีหลอดปุ๊บมันโดนขัดได้นะครับ ก็ระวังระวังนิดนึงเวลาโดนลุมนะครับ ก็ไม่มั่นใจก็คูม่าหรือ safety wall เอาไว้ก่อนนะครับ โอเค อ๋อกลับมาเหมือนเดิมนะครับถ้าใครแบบว่าอยากได้ที่มันไล่เร็วขึ้นนะครับ ก็ Ring of Fallen นะครับผม Off Spell 3 Spell 4 นะครับ หรือจะใช้ Speed Ring ก็ได้นะครับผม Speed Ring นี่ไม่มั่นใจว่าในตลาดมันจะมีเยอะไหมนะครับ เพราะบางทีมันไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ ก็ทำให้ลดSpeed Ring นี้มันก็ลด VCT อีก 10% นะครับผม ขอประมาณนี้นะครับ ปะเดี๋ยวเราลองมาดูความแรงของเซตนี้กันนะครับ ที่ผมใช้นะ จะแรงประมาณไหนนะ โอเค เดี๋ยว test กับไข่เหมือนเดิมนะครับผมไข่เมืองอิสลูดนะ อ่ะ status ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ของสวมใส่ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเทียบกับอีกเซตหนึ่งที่ใช้ประจำให้นะครับผม โอเค ตามนี้นะยิงไป 101,000นะครับผม 140,000นะ 101,000นะครับ130,000นะ เกือบ140,000เนาะ130,000 137นะครับ133นะครับ12ต่ำสุดนะ15เกือบ16เลยนะ โอเค2 1 1นะ14นะครับก็สูงสุดประมาณ 140,000กับ 150,000นะครับ แล้วก็ต่ำสุดประมาณ 101,000เนาะ150,000มานะครับ โอเค ก็ไม่แย่นะ เพราะว่าถ้าเรายิงรัวนะครับ มันก็เนี่ย spam damage ได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันมีหลอดนะ โอเคเนี่ย SP มันก็ค่อนข้างหมดค่อนข้างนะครับ เห็นว่าอ่ะ SP มันหมดค่อนข้างไวนะ แต่ว่าตัวนี้มันเวล170 75แล้วนะมันคือ max ตอนเนี้ย มันก็ SP มันค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าไปใช้กับตัวเวลน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างแบบเวล110 130อันนี้บางทีมันก็จะเจอปัญหา SP ไม่พอในการใช้งานนะครับผม ก็กดอันเนี้ยเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวยิงก่อน แล้วก็กดอันนี้นะครับ SP มันก็จะเด้งขึ้นมา 15% นะครับเห็นไหม โอเคแล้วถ้าแบบเวลา SP เต็มแล้วก็กด skill นะแล้วก็ได้อันนี้คืนมานะครับแต่มันก็กิน SP ไป30เนาะโอเค ก็นั่งพักนะครับ ถ้าใครอยากเห็นว่าถ้าเปลี่ยนชุด Excellent เข้าไปปุ๊บ damage มันหายขนาดไหนนะแป๊บหนึ่งนะครับ แสนกว่าเนาะโอเคเราเปลี่ยนเซตเข้าไปปุ๊บปุ๊บวิ่งไปปั๊บเห็นปะ 70,000 80,000นะเนี่ย 70,000 ไม่ 70,000 80,000 damage มันหายนะต้องใส่ครบเซตนะครับมันถึงจะเห็นผลนะครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเทียบกับ อีกเซตหนึ่งที่ผมใช้ประจำให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะปึ๊บ นี่นะก็เป็นหมวกแกะ12นะครับ Holy Stick บวก12หมวกแกะบวก11นะครับ Holy Stick บวก12ใส่การ์ดบีเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่ะปรับเปลี่ยนตามนี้นะโอเคมา270,000นะครับ240,000นะ230,000 250,000ประมาณเนี้ยนะ ขึ้น260,000ก็มีนะเมื่อกี้เห็นชัดเห็นอยู่ เห็นปะ damage มันก็ห่างกันเป็นเท่าหนึ่งเนาะแต่ก็ ราคามันก็ห่างอยู่หลายสิบเท่านะครับถ้า เทียบกับราคาปัจจุบันนะครับผมก็แนะนำนะก็ถ้าใครแบบหา หมวกแกะ Holy Stick ไม่พอ ไม่มีไม่ได้นะครับผมหรือ มันหายสาบสูญไปจากเซิร์ฟนี้ขึ้นมานะครับก็ แนะนำว่าหาเซต Judgment มาใช้แทนก่อนก็ได้นะครับผม ก็สามารถ save ตังค์ประหยัดได้ไปเยอะอยู่นะครับผมก็ทั้งเซตนี้นะครับถ้าไม่รวม ไอ้นั้นก็หมดไปไม่เท่าไหร่เองนะครับเพราะว่าหนักๆก็คือคาถาขั้น2ครับผม ที่แพงสุดในเซตเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยข้อสอบถามได้ กับการเล่น Archbishop Adoramus ครับก็สามารถเข้าไปพูดคุยสอบถามกันใน กลุ่ม Archbishop Thailand นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยก็เข้ามาแล้วก็มาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวในนั้นก็จะมีหลายๆท่านนะครับไปช่วยกันตอบนะ อย่างผมก็จะถนัดเรื่อง Archbishop Adoramus นะตอนนี้ก็พยายามหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ อนาคตอะไรพวกนี้ด้วยนะของ Archbishop Adoramus พวกนี้นะครับผม โอเค ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องPongsadhornCh Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์ไว้ใต้ คลิปด้วยนะครับ แต่ว่ารบกวนเป็น คอมเมนต์ที่ใช้ภาษาสุภาพนะครับ รบกวนนิดนึงเนาะถ้าใครพิมพ์มาเป็น ภาษา ไม่ค่อยสุภาพอะไรอย่างนี้ YouTube มันจะบล็อกแล้วมันจะลบคอมเมนต์นั้นทิ้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค บ๊ายบาย